สวัสดีตอนเย็นๆครับ ตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณครับ นี่ครับถั่วที่ปลูกไว้ ถั่วดิน นี่ก็มาไถไปครับ แม่แกปลูกยูคาเลยโลยูคาสี่ห้าปีผมก็มาไถวันนี้นะครับ ก็ ไถพอใช้ได้อยู่ครับมือใหม่ นี่ก็ถั่วถั่วดิน นี่ครับพื้นที่วางตรงไหนก็ปลูกไปเก๋ กับสโลแกนของผม คนขยันไม่มีวันอดตาย ถ้าอยากสบายก็ซื้อเสียกระเป๋ กระหมอน รู้เรื่อง สวัสดีครับผมสายชล ทูลฉลองนะครับ แดดสิบเจ็ดนาฬิกายังกระแดด บ่ายสองแล้วแกมันเอาไงบอกไม่ถูกเอาเฮ็ดหรือฝนจะตกก็ไม่รู้ นี่ครับลูกชายเลิกเรียนมาครับ ได้นำมาสวน วันนี้พ่อนำมาทำไมไหน
มาเก็บผักหวาน
เก็บยอดผักหวานไปแกงเนาะหนึ่งคิว นี่ครับลูกชายผม มาทานนะ ส่วนเอง มีอะไรก็ปลูกไว้นะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ วันที่สามสิบมิถุนายนนี่ครับ ผักหวานเนี่ยก็สวนนี่ด้วย พอได้กินเรื่อยดีครับ อีนี่ได้กินบ่อยเนาะนายเนาะ
ครับ
ต้นสูงลูกชายเก็บไม่ถึงครับเล็กเก็บหายครับต้นสูงนี่ครับยอดผักหวาน ผักหวานธรรมชาติเลยครับ มา แล้วนายเขาไปเก็บต้นเตี้ยด้วยนายเด้อ
ครับ
นี่ครับ จะให้ลูกชายไปเก็บตัวมาให้พ่อจับกล่องให้ รำคาญแต่แมงวีเนาะนายเนาะตอมแต่ตาโอ้ยไปมันทะลุนายทะลุ นี่ครับ ผักหวานเนี่ยไม่ได้ปลูกนะครับผักหวานธรรมชาติเกิดกระสวน แมงวีซ้ำคักโอ้ ยตาหนารำคาญไป จับขัวกินได้ขัวกินเลยเดี๋ยวแมงวีเนี่ย ต้มหูต้มตาเนี่ยโอ้ยมองเห็นไหมนายนะนู่น ครับอีกต้นหนึ่งครับ ก็พอได้แกงแล้วนายเนาะ ตัวยอดสลางเลยด้วย ยอดอ้วนเลยเนาะนายเนาะ เออ เออเอาเก็บ เออ เดี๋ยวช่วยลูกชายเก็บก่อน ผมก็ฝึกให้ลูกชายรู้จักต้นผักหวาน รู้จักกระบุกดิแล้วก็เฮ็ด กินได้เฮ็ดกินไม่ได้นะครับฝึกให้เขา ช่วยเขาเก็บก่อน ผักหวานนี่พออีแม่เอ้ย จะเอาไปแกงแล้วนายเนาะ แล้วก็หลัดอีกฝนตกมาดีนาย ปีนี้ได้กินถึงเดือนมิถุนายนเนาะนายเนาะผักหวาน ธรรมดาเมษานี่สงกรานต์นี่มันจะหมดแล้ว แต่ว่า ก็พอฝนตกมาก็หยอดก็หลัดนี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง หมดยังไหน นั่นด้วยได้สามขักด้วยหม้อขีดด้วยนี่เนาะขีดหนึ่งวะเนาะนายเนาะ ด้วยยอดสลางกับผักหวานธรรมชาติเอาหน้าที ไปไปนี่ไปบอลเก่า มาเก็บผักหวานกับลูกชายครับ ไปดูพักมาแล้วนาย ไปรถสวนไหม รถพักกันนะ รถพริกนะ พ่อปลูกเผือกไปได้เด้ เผือกหอมนะนาย ที่วันนั้นที่เองไปเอานะนาย อยู่บ้านเองกลัวจะปรับสภาพได้พอพี่น้องนะ โอ้ยกลัวจะได้ นี่ครับผมเลยตัดสินใจเอารถไถมาไม่ต้องจ้างเขาครับ ไถ มีรถไถเองก็ไถดะไถดาดไป ยามันก็ตายเลยครับ ยาตายก็เป็นปุ๋ย มักต่อไปนั่นแหละ เอามัดมัดไว้ไหนเออ ไว้ เตรียมเตรียมข้าวโพดต้มมากินได้ ดูหน่อยแน่ด้วยนี่ครับหน่อยแน่ ซาโคราชขึ้นหน่อยแน่ อยู่กับสวนแม่แกปลูกไว้แล้วนี่ หน่อยแน่แม่ปลูกไว้ต้นมะรุม ต้นมะรุม หน่อยแน่จะได้กินเลยนี่นะแกทำไปเรียนไปนี่ ธรรมชาติอะไรครับไม่ได้ใส่อะไรครับให้เขาเกิดธรรมชาติ ถ้าซุปก็หวานๆแบบธรรมชาตินี่นะครับ มีหลายต้นอยู่ นี่นะครับ บอกว่าอยู่ไรอยู่สวนเองนะตรงไหนวางกับปลูกเลยครับได้กินแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องห่วงนะอ้าวอันนี้ผักหวานหลง จะแกนหมดแล้วผักหวาน ก็พอได้จิ้มได้แกงเลยครับผักหวาน อาศัยว่าเด็ดบ่อย เลยมันกระหลัดผักหวานต้อง เด็ดบ่อยครับ นายถุงมาดูหน่อย ถุงมา นี่ครับผักหวาน มีหอดกระบุก บุกแกนมาแล้วกระบุก เออโหพอได้แกงแล้ว พอโอเคนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ถ้า ใครชอบก็ถูกใจถ้าใช่ก็ติดตามนะนายเนาะ ขอบคุณมากครับสำหรับการชม
ครับ
กับสโลแกนของพ่อว่ายังไงนาย คนขยันไม่มีวัน
มาไม่ตายถ้าอยากสบายซื้อเสียเป็นละหมด
โอเครู้เรื่องขอบคุณครับ
ครับบ๊ายบายจุ๊บ